อันนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบนาวาร่า NP สามร้อย ลูกค้ามาจากนครปฐมครับ มาจากนครปฐมเลยนะครับ ล็อกรถ เห็นไหมครับ ไฟกระพริบ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ อ่าใครล็อกรถชุดใหญ่ไฟกระพริบ สตาร์ทด้วยรีโมทเหมือนเดิมครับกดแช่ หกวิ กดแช่วิ สบายเลยครับ อ่า ไม่ขึ้นรถในสิบนาที ขึ้นรถแล้วไปเหยียบเบรกรถจะดับ แต่ถ้ายังไม่ขึ้นรถแล้วกดดับได้ที่เดิมครับ ขึ้นรถแล้วดับไม่ได้นะครับ อ่าครับ เป็นอย่างนั้นครับ เป็นอย่างนั้นครับ ทีนี้ มาดูคลายล็อกรถ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนเดิมครับ ข้างล่างสตาร์ทยืนสตาร์ทจากข้างล่างได้ด้วยการกดแช่ อ่า ลูกค้าถามว่ามีอะไรได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง อ่า ดูเอานะครับ อันนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ ดับ ดับอะไรนะ ล็อกได้ครับ ล็อกได้ อ่ารถทำงานอยู่นะฮะ ล็อกได้ไหมลูกค้าถามล็อกได้ไหม ดูนะฮะ เนี่ย ล็อกรถได้ คลายล็อกได้ อันนี้คือชุดใหญ่ไฟกระพริบ ชุดกลางก็ได้เหมือนกันครับ ล็อกรถได้อะไรได้ครับ อ่าครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ทีนี้ ดับด้วยรีโมท ให้ดับด้วยปุ่มกดต้องแช่ ขึ้นรถ เหยียบเบรก ไม่ต้องแช่ เห็นไหมครับ ไม่ต้องแช่ เหยียบเบรก ดับเครื่อง ไม่ต้องแช่ครับ ครับ อ่า ชุดนี้ก็คือ สตาร์ทรถเหยียบเบรกรถล็อก อ่า ดับเครื่องคลายล็อกครับ อ่า ดับเครื่องคลายล็อก อ่า ครับผม ครับ โอเค ทีนี้มาดูเดินออกจากรถแล้วรถล็อกไหม ฟึบอ่า เดินออกจากรถแล้วรถล็อกไหม ครับ อ่า ล็อกแล้ว ได้ยินเสียงเนี่ยครับ เดินหันหลังอยู่ก็ได้ยินเสียงเลย ครับ ได้ยินเสียงเลย ครับ อ่า ใครล็อกให้แล้ว กันขโมยทำงานไหม ล็อกรถ มีคนงัดรถเข้าไป มีคนงัดเข้าไปในรถ อยู่ในรถปุ๊บ อ่า อ่า การขโมยทำงานเลยครับ อ่า การขโมยทำงานเลยครับ สตาร์ทรถไม่ได้อะไรไม่ได้ทั้งนั้น ครับ ถ้าเกิดอย่างนี้ก็กด คลายล็อกยกเลิก อ่า ยกเลิกแล้ว โอเคนะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบนาวาร่า เอ็น พี สามร้อยครับ